เปลี่ยนคนธรรมดาเป็นนายหน้ามืออาชีพนะคะ วันนี้โค้ชมีหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่ทำให้ผู้เช่าชำระค่าเช่าตรงเวลาค่ะ นั่นก็คือการคิดเงินค่าปรับค่ะ หลายคนนะคะที่เคยปล่อยเช่าเองนะคะ แล้วก็เคยเจอกับปัญหาที่ต้องมาตามค่าเช่านะคะ ผู้เช่าไม่จ่ายเงินนะคะ ขอดีเลย์นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะคะ สุดท้ายขนของย้ายออกไปโดยที่ไม่บอกเจ้าของนะคะ เพราะว่าอยู่จนหมดเงินประกันแล้วนั่นเองนะคะ เทคนิคนี้นะคะ หลังจากที่โค้ชทำให้เจ้าของแล้วนะคะ เจ้าของก็บอกว่าโอเคทำให้เขาไม่ต้องมานั่งปวดหัวที่จะต้องมาตามค่าเช่านะคะ เพราะว่าเราได้ลงเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วนะคะว่า ถ้าเกิดว่าชำระล่าช้าเกินกี่วันนะคะ จะมีค่าปรับ ปรับยังไงวันละกี่บาทนะคะ ถ้าเกิดเกินกี่วัน สิบห้า วันเป็นต้นไป เรายึดเงินมัดจำทั้งหมด ลักษณะการทำสัญญาเช่าแบบนี้นะคะ จะทำให้ผู้เช่าเขาเอ่อรู้สึกว่าตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่กล้าที่จะดีเลย์หรือว่าจ่ายช้ามากเกินไปนะคะ ลักษณะนี้ที่เจ้าของห้องบอกมาเลยนะคะ ว่าทำให้เขาลดความกังวลแล้วก็ลดความเครียดลงไปได้เยอะเลยนะคะ โอเค ถ้าเกิดใครนะคะมีคำถามนะคะ ส่งมาใน inbox ได้เลยค่ะ เดี๋ยวโค้ชจะมาตอบให้นะคะ